เฮ้ยไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
กดแท็บ
เริ่มทำอะไรอ่ะ
กดแท็บกดแท็บเอ้ยเฮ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 ้ย
ชนเลย
ไอ้เหี้ยอย่ามาชนกูดิ
ชนเลย
กูเปิด
นี่
ไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็นไอ้เหี้ย
ประตูอะกูเปิดประตูแล้วไอ้ไอ้นั่นรถเข็นเอาไว้เก็บของ
อ๋อเก็บของเหรอ เกะกะเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์เอ้ย
มืดอะ นี่ไง
ไปที่ไอ้เหี้ย
เออ
ไป
ไอ้เหี้ยมึนชิบหาย
ไปเร็ว
เฮ้ยไอ้สัตว์เก็บของ
ของอยู่ไหนอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยเอาเอาเอาบางกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาเอา
โอ้เสียพันสี่เลยไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูไม่เคยเล่น เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โดดลงเลย กิบดีดอบดอบเย้เย้นะ
เออเจออะไรอ่ะ เราทำอะไร
ลองลงไปดิ ลงไปดิ
เฮ้ยมึงอย่ามึงมึงมึงอย่าวิ่งเล่นเยอะเลยนะซ้ายบนนะ
ทำไมอ่ะ
เห็นปะ energy อ่ะอันนั้นมันหมดได้ด้วย
ออฟออฟโดดลงไปดิโดดลงไป โดดโดดลงแล้วกด control Skibidi dop dop เยี่ยมเยี่ยม
อ้า
เกมปัญญาอ่อนที่มาเลย
อย่าอย่าอย่าโดนจานกูนะเฮ้ยยี่ไม่ค่อยมาประตูไอ้ตาเลยยังแม่
โอ้ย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 อะไรเนี่ย กูยังไม่ทำอะไรเลย แล้วมึงจะไปนอนทำเหี้ยอะไรเนี่ยนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยต้นที่หมายอะไรเหี้ย ไอ้ขนกลับได้ไหมขนกลับเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะออฟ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 ไอ้เหี้ย
รู้ตัวอะไรอ่ะ
กูบอกแล้วว่าตัวเหี้ยอะไรกูบอกแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่กระทอน
วิ่งอยู่ทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 มันทำลายของเรา อย่านะ
ไอ้ปอนหายเหี้ยไอ้ปอนหาย
อย่านะบอกของนะอย่านะ โอ้ยมันดึงอ้า ใส่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ ใส่หาโม
เหลือแต่หัว
ขำทำเหี้ยอะไรอ่ะ
นี่แหละไอ้สัตว์
ชุบได้ไหมเนี่ย
จ๊อบจ๊อบจ๊อบ
รถอยู่ไหนรถอยู่นี่ เรียบร้อย อะไรวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยโมหัวแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเอาของมาเล่น
เออเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยของพังไอ้ปอน
ถอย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  มันขายได้เฮีย
เฮ้ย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 เหี้ยจับมาแก
มันขายได้มันขาย มึงต้องวางให้ตรงจุด
แอบเลย
ห้องเหี้ยนั้นไม่มีลายแล้วไอ้สัตว์ มีปะอ่ะ
<laughs> มีกู มีกูเยอะเอ้ย เอาออกไป เอาออกไปดิ ไปหาพ่อไง ไอ้เหี้ย
ไปไม่เป็นซาศูนย์
เอาออกเอาออกไป เอาออกไป เฮ้ย
เป็นไปเป็นซาศูนย์
เอาออกไป
ชอบอยู่นะใช่ไหมสัตว์อยู่ไปเลยไอ้เหี้ย
เอาออกไป
ไปไปเอาดีๆเอาดีเอาดี
ไอ้ ออกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ของเล่นนะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไร
เจมส์
มันใช้ของแล้วมันพังนะเว้ย
ไอ้เจ้าไปเหี้ย
เจ้าเหี้ย
ช่วยหน่อยดิ
มีมี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยอ้า
ไอ้
อ้าอ้าอ้า
ไอ้ไอ้ไอ้ผีเด็กไม่ต้องมองไม่ต้องมอง
เอ้ยกูโดนผีเด็กมันจ้องไงแล้วกูวิ่งเลยแล้วกูโหโดนลูกศรปัง
ไอ้ชอบเปิดประตูไปโดนหัวเลยสัตว์เมื่อกี้
เจ้า ไม่มีชั้นล่างด้วยว่ะ
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้ยี่จะเปิดประตูไปโดนหัวเลย
ไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยยัดแม่ แม่งแคมป์ไอ้สัตว์
ยาวคนเดียว
แม่งเต็มหัวเลยสัตว์
ใครมันจับกูวะไอ้เจมส์
สองร้อยสองหมื่นมันหายตังค์เยอะ
โอ้ยเหี้ย
โอเคปะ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 
ช่วยกันทำงานเอ้ย
มึงดูพวกมันดิ เออเฮ้ย
ยอมตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
ดูดิ
เดี๋ยวเคลียร์ฮาเอ็กแท็กอะ
เจมส์เจมส์มันโดนอย่างนี้เว้ย
กระโดดมาสำรวจ นี่นี่ แล้วจับหัวเพื่อนยังไงแล้ว
ไอ้ปอนอย่าพึ่ง มันต้องสน
เก็บไว้รอบต่อไป
ไอ้ปอน ไอ้ควายเอ
ไอ้เหี้ย้
ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ดูว่า นั่น
อ้าว
อ้าว
เอาเงินนี่เหลือเหลือนี่
เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วน
แปดพัน
แย่มาแล้ว
Hello. Hi.
เฮ้ย ตัวไหนวะเนี่ย
ไอ้ปอน
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่กดรีบกดทำไมเนี่ย
กูไม่รู้ว่าใครรอดบ้างไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงตายไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเลยสัตว์
ก็แควกแควกแควกไปกูต่อ
อ่ะทำไมทำไมตังค์เหลือสี่พันอ่ะใครซื้อของอะไรไป
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่าหนึ่งหัว สองหัว
ไอ้แม่
โอ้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 ตายตายกูตายกูตายไอ้เหี้ย ตายแล้วไอ้เหี้ย
ใครมันทำระเบิดวะไอ้เหี้ยไอ้เจม
ลาลาลา ลาลาลา
เจมก็เหี้ยกูนี่แหละสัตว์
ลา ลาลา
ที่ทำเหี้ยอะไร
ไม่กดทุกอันเลยไอ้เหี้ย
ลา ลาลา ลาลา
กูตาแม่ง มันแค้นส่วนตัวไอ้
เล่นหัวกูหาพ่อมึงอะ
ลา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 
ไอ้
กูจัดให้นะ
ยังไม่ต้องไอ้ตั้น
โง่
ใจใจ
ลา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 
โอ้ยเกมมันยาว
ซื้อของที่อะไรไปไหนบอกกูสิมึงอ่ะพวกมึงอ่ะ ซื้อของที่อะไรไปฮะไอแดงฮะ ไม่ซื้อครับพี่
กดตีแล้ว
ได้ของตามอัธยาศัย ลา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  ของคนเดียวอันตรายใจว่ะ เงียบจัง
กูเข้าไปเยี่ย กูเข้าไปเยี่ยบอลนั่งเลี้ยงหัวไอ้เหี้ย เลี้ยงหัวเลี้ยงหัวพ่อ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเอารถกลับเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันก็สปอนใหม่อยู่ดี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออดึงออกให้หน่อยดึงออกให้หน่อย โอ้ยตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
พวกมึงทำหาอะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยจ๊อบพ่น พิษใส่กูไอ้สัตว์
มันไม่ดึงออกให้กูอ่ะมันไม่ดึงออกให้กูอ่ะ
นี่แหละไอ้สัตว์
เออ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  ไอ้เหี้ย
ไม่ซื้อของกันแล้วไอ้เหี้ย
ตายหมดเลย
เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่ง
แม่งเลี้ยงเหมือนกูเนี่ยไอ้สัตว์ แม่งเอาเลี้ยง
เหี้ยเหี้ย
ชักโค
จะก็หาพ่อไอ้เหี้ย
คิดไม่
เอากูใส่จะก็หาพ่อไอ้เหี้ย
มงกุฎมันสวยอะ
เอากูสวย
อ้าว
จมน้ำเหม็นเหม็น
ไอ้เหี้ยปิดฝาด้วยเลย ไอ้เหี้ยปอน
ไอ้เหี้ยนี่เอากูขาย
ไอ้สัตว์
กูฟื้นมาเนี่ย
ฟื้นนะเมื่อกี้ยังฟื้นเลย
อ้าวสวัสดี
เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยแม่ ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยคือเหี้ยระเบิดตัวเองตายจะใส่ไอ้เหี้ยเจมส์จะมึงระเบิดตัวเองตายคือเหี้ยอะไรวะ